สวัสดีค่ะ พบกับก้อยเกษตรกรฟันน้ำนมแห่งลุงนันบ้านสวนนะคะ มื้อนี้เราจะมาตัดแต่งกิ่งทุเรียนกันนะคะ ตัวนี้แต่งไปแล้วนะคะ วันที่ 20 กันยายนนี้ จะอายุครบ 3 ปีนะคะ อีกบ่กี่มื้อแล้ว อันนี้ก็สูงประมาณ 4 เมตรได้แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันนะคะ นี่นะคะคือต้นที่เรากำลังจะแต่งนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งต้นนี้กันนะคะ อันนี้คือเป็นทรงก่อนแต่งนะคะ ก็จะเป็นพุ่มใบเยอะนะคะ เดี๋ยวเราต้องแต่งออกนะจ๊ะ เรามาพบกับคุณกุ้งผู้แต่งกิ่งของเราและก้อยก็ช่วยกันนะคะ อันนี้ทำไมถึงต้องแต่งคะคุณกุ้ง
ต้องแต่งเพราะว่ามันทึบ ใบที่อยู่ในร่มเนี่ย มันสังเคราะห์แสงไม่ได้ มันจะ ดึงอาหารไปกินนะครับ ไปกินทิ้งเปล่า
อือหือ
ไม่ได้ทำให้ต้นใหญ่ และเกิดเราแต่งออกเนี่ย มันทำให้ต้นโล่งโปร่ง
ค่ะ
จะไม่เป็นที่สะสมของโรคและแมลง แล้วก็กิ่งมันจะใหญ่เร็วขึ้นครับ
ค่ะ
เราต้องแต่งเรื่อย
อันนี้ก็คือว่าทรงมันจะพุ่มจะ
ๆแน่นมันจะแน่นใบมันแน่นมาก
แน่นนะคะ อันนี้ขนาดเราแต่งทุกๆ3 เดือน 4 เดือนนะคะ
ใช่ทุกรอบใบเลย
ทุกรอบใบ
ใบมันก็ยังแน่น
อ่ะเดี๋ยวเรา
ต้องแต่งเรื่อยๆครับ
เริ่มนะคะ อันนี้ก็คือนี่ข้างในนี่
นี่กิ่งแขนงนี่ก็
กิ่งแขนงเล็กนี่เราเอาออกหมดเลยนะคะ
ต้องเอาออก
นี่ต้อยออกไปเลยนะคะ ก็คือ อย่าให้เหลือนะคะ เพราะว่าเราเอาไว้มันก็เปลืองอาหารเปลืองปุ๋ยนะคะ แล้วกิ่งมันก็จะบ่ใหญ่เพราะเราลด แบบว่า มันเปลืองปุ๋ย
เปลืองปุ๋ยไปเปล่าๆ
นี่นะคะ
แต่งให้โล่งเอาไว้
แต่งให้โล่ง
แล้วกิ่งมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่ไหมคะ นี่กิ่งนี้ก็พร้อมไว้ลูกแล้วนะคะ เนี่ย ไว้ได้แล้ว
พอไว้ได้
นี่
ต้องแต่ง
ต้องแต่ง นี่คืออุปกรณ์แต่งกันนะคะ แล้วเราก็จะมีอีก อันนึงที่ความสูงเราไม่ถึงนะคะ เราต้องใช้อะไรคุณกุ้งเอามาโชว์สิ นี่ค่ะ
ใช้ตะขอแบบนี้นะครับมันเกี่ยวได้แล้วก็
ตะขอ กระทุ้งได้นะคะ
กระทุ้งได้ลุนได้
ลุ้นได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราแต่งกิ่งกันก่อนนะคะ
แต่งไปเรื่อยๆ
ก็คืออายุทุเรียนวันที่ 20 ครบ 3 ปีค่ะ เดี๋ยวแต่งขออนุญาตทำงานก่อนนะคะ นี่นะคะแขนงแบบพวกนี้เอาออกหมดเลย นะคะ เดี๋ยว ไปเบิ่งกันตอนก้อยแต่งเสร็จแล้วอีกเทื่อนึงค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราแต่งกันสองคน ก็จะโล่งๆจังสีนะคะ นี่เดี๋ยวไปเบิ่งด้านนอกนะคะ นี่จ้า แต่งจะเสร็จแล้วนะคะ นั่นค่ะ กองกับพื้นเต็มเลย ตอนแรกพุ่มน้ำมาค่ะ อันนี้บางลงแล้วจ้ะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีขอเกี่ยวแบบนี้นะคะ